มันแน่ ศึกล้มแชมป์อิโอกะโจชัว โดยล่าสุดนั้นมีรายงานข่าวออกมาว่า ทางจุนโตะ นากาตานิ จะเข้าไปชมและสังเกตการณ์การชกของทางอิโอกะ และทางโจชัวฟังโก้ด้วยถึงขอบเวที ซึ่งทางจุนโตะนั้นเป็นนักชกที่ทาง WBO มีคำสั่งออกมาแล้วว่า ผู้ชนะของคู่นี้จะต้องป้องกันไฟบังคับของ WBO 115 ปอนด์กับเขา โดยจะต้องตกลงกันให้ได้ ภายในเวลา 180 วัน นับจากการชกล้มแชมป์ครั้งนี้เสร็จสิ้นลง และไม่ใช่แค่นั้น ก็มีข่าวแว่วออกมาว่า ทางไอ้ไก่โต้ง ฮวนฟรานซิสโก เอสตราด้าแชมป์โลกของ WBC รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทและเดอะริง ก็มีข่าวว่า เขาจะเดินทางมาชมการชกของไฟต์นี้ด้วย ดังนั้นจึงเป็นคู่มวยที่น่าสนใจ ว่าผู้ชนะของมวยคู่นี้จะขึ้นชกกับใครในไฟต์หน้านั่นเอง